บ่ดีเลย
มันจะล้มหัวมันออกว่า
ได้อยู่
บ้าน เราเอาเชือกมัดต้องข้อให้นะ
โอ้ยเป็นหยังคือเป็นคนมักสั่งเถอะเนี่ย
มันก็มีข้องกันผมว่ามันก็แข่งกัน
โอ้ ย บ่อยู่อ่ะ
เรื่องบอกข้าวมาแล้วเอาข้าวไปเดี๋ยวได้
ไปเชีย
เอาข้าวก็ไปความอยู่ที่หลายท่านนั่น
อินโซยักรอบหนึงสู่แห้งงอไว้ หมุนหมุนรอบหนึงเราค่อย
มันเขาจะ
ไล่เสียบเด้อมันฆ่าผมเนี่ย
เล็กที่แต่นึง
พ่อจะตีดัก
ท่านเขาเรียนไปนั่น
พ่อจะไล่ดักเรายักเชือกเขา ยักเข้าไปยักเข้าไป
แต่ต้องข้อมันจะเอาไป มัน
ยักเข้าไปยักเข้าไปลูก
มีสายอะไร
ยักเข้าไปอีกยักเข้าไปอีก
สายต้องข้อ
ยักเข้าไปอีกยักเข้าไปอีก
ไปละมันถอยละ มา
ไถ่ข้อมันกายเลย มือออกนั่นละพ่อ
ตามมันตามเลขที่เขาแค่ ฮะ
มันแท่งมาได้ดอกแท่งมาได้ดอกงัวหน่อยอยู่
อืมอืม
เนื้อมันขยายแท่งไปก็ได้แท่งไหม ได้ขี้ยักเมาไหมเหรอ
คนนั้นอยู่บ้านนี้เลย
แกะ ดูใจยังก็
แต่พอของงัดคออีกเนาะ ลมด้วยกันอีกของเลย
งัวหน่อยๆมันเจ๋ง แท่งเข้าจังเลย
ฮะ แฟงแต่เยอะของคนใหญ่ ของสุพี่กับคนใหญ่เรื่องนี้ล่ะ มันเมามันไปอยู่นี่วะ
มันบ่เปลี่ยนเนาะ
นั่นเมาเก่ามึงแก้วมาเมาเก่าเป็นยัง ก็บอกสิ่งนี่น้อยๆ เชือก รถมีอยู่สองสิ่งอย่าง ก็สอง ในหลายมันก็สิ อยู่นะ
มันอยู่ข้างนี่ละข้างนี่ละ
เก่ง
วัวพยศ โอ้
เอาไป
ที่รถเปลวแปลงมาดูพันที่รถเปลวแปลงมา